คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ค่ะวงในเขาก็ออกมาคาดสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมแม่หมูพิมพ์ผกาถึงมีการบล็อกนายแล้วก็ใบเฟิร์นจริงๆเนี่ยมันอาจจะน่าเศร้ากว่าที่คิดก็ได้ค่ะก่อนหน้านี้นะคะแน่นอนค่ะว่าชาวโซเชียลก็พากันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่หมูพิมพ์ผกานะคะหลังจากที่แม่หมูเองเนี่ยมีการ unfollow ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแล้วก็ลูกชายอย่างนายณภัทรนะคะซึ่งงานนี้ค่ะชาวเน็ตก็เลยพากันคาดเดาสาเหตุต่างๆนานาว่าทำไมทำไมแม่หมูพิมพ์ผกาเนี่ยถึงมีการ unfollow ไอ จี ลูกชายล่ะแล้วก็ทำไมหรออาจจะเป็นเพราะว่าน้อยใจหรือห่วงลูกชายหรือเปล่าช่วงนี้ลูกชายก็คลั่งรักหนักมากเลยหรือว่าอาจจะมีอีกกรณีนึงคือลูกชายเนี่ยติดแฟนจนลืมแม่ล่าสุดค่ะ Facebook ตามติดชีวิตแม่บ้านแขกนะคะออกมาบอกว่าเท่าที่ตามอ่านจากแฟนคลับแล้วก็ดูไลฟ์ของแม่หมูตลอดนะจะรู้ว่าแม่หมูเนี่ยเป็นซึมเศร้าไม่มั่นใจในตัวเองไม่มั่นใจในรูปร่างเหงาเพราะว่าตัวเองไม่มีใครก็เลยพาไปเป็นความน้อยใจลูกๆและคนใกล้ตัวทางนี้แม่หมูเองเนี่ยก็ได้มีการพักการดูแลงานให้กับนายแล้วรวมถึงทั้งชีวิตของแม่หมูนั้นเนี่ยก็มีแต่ลูกอยู่ตลอดเวลานั่นจึงอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่หมูเนี่ยพอเห็นนายแล้วก็ใบเฟิร์นรวมถึงเพื่อนๆของลูกมีความสุขปุ๊บจึงกลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยน้อยเนื้อต่ำใจเลยมีการบล็อกลูกไปเลยไม่อยากเห็นไม่อยากรับรู้อย่างเงี้ยนะคะอีกเพจนึงค่ะก็ออกมายืนยันนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าหยิกเล็บเจ็บเนื้อไม่มีใครมีความสุขแน่นอนแล้วก็ไม่มีใครผิดหรือไม่มีใครถูกและไม่มีใครแพ้ในเรื่องราวนี้ทั้งนั้นเออไม่มีใครแพ้ชนะในเรื่องราวนี้ทั้งนั้นมีแต่คนกลางที่เรารักและที่สุดท้ายเนี่ยเขาต้องมาลำบากใจเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้จะทำตัวยังไงเขาไม่รู้จะพูดจะตอบยังไงรวมถึงขอให้แม่หมูเนี่ยรักษาตัวรักษาใจให้ดีขึ้นในเร็ววันขอให้เรื่องราวในบ้านเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีมีไลฟ์สไตล์ใหม่ๆหาสังคมใหม่ๆที่เป็นของตัวเองและสนุกไปกับมันค่ะในขณะเดียวกันค่ะแฟนคลับหลายคนนะคะก็ช่วย confirm เลยว่าตอนนี้แม่หมูเนี่ยกำลังต่อสู้กับโรคซึมเศร้าและไม่ใช่แค่แม่หมูเองที่ unfollow ใบเฟิร์นกับนายนะแต่ยังมีการ unfollow ผู้จัดการของใบเฟิร์นผู้จัดการของนายแล้วก็การกระทำหลายๆอย่างของแม่หมูเนี่ยอาจจะหุนหันพลันแล่นทำให้คนไม่เข้าใจบ้างแต่ต้องบอกเลยว่าณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ควรทำอย่างแรกเลยก็คือหยุดที่จะรุมแม่หมูก่อนหยุดรุมก่อนให้ทำความเข้าใจแล้วก็พยายามเข้าใจให้พื้นที่กับคนในครอบครัวนี้เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันละเอียดอ่อนมากๆเลยค่ะนอกจากนี้อีกคุณผู้ชมคะใน Facebook ของแม่หมูเองนะคะได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าสิ่งที่แม่หมูเป็นเนี่ยคือสิ่งที่ตัวเองเป็นตอนนี้เลยตัวเองเลือกที่จะอยู่กับลูกมากกว่ามีผู้ชายใหม่เพราะว่ารักลูกมากๆเลยนะคะอยากจะอยู่กับลูกทั้งๆที่ทำใจไว้ว่าเออวันหนึ่งอ่ะลูกจะต้องมีชีวิตเป็นของตัวเองนะแต่สุดท้ายก็ทำใจไม่ได้อยู่ดีเพราะเราเนี่ยมีการอยู่กับเขาตลอดเวลานะคะคือเหมือนเราเนี่ยเอาเขาแบบเป็นที่พึ่งเอาเขาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พอเขามีคนรักเนี่ยมันเลยทำให้เขาให้เรารู้สึกแย่ รู้สึกเหมือนว่าตัวเองเนี่ยถูกทิ้ง ความคิดมันจะวนเวียนวนเวียนอยู่ซ้ำๆเลยว่าลูกเคยอยู่ตรงนี้นะ ลูกเคยทำอะไรนะ ลูกเคยพูดกับเราตรงนี้นะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนทุกอย่างมันว่างเปล่าเลย เพราะชีวิตของเราเนี่ยมันมีแต่เขา พอเราไม่มีเขามันก็จะเหงาทั้งที่ก็รู้นะ แต่ก็ได้แต่ทำใจแหละ มันจะกลับทำให้เรากลายเป็นซึมเศร้าโดยที่ไม่รู้ตัว ชีวิตของลูกเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้น ชีวิตเราเนี่ยก็จะเริ่มใหม่ แต่มันยากมากๆเลยกับความรู้สึกของคนเป็นแม่ ซึ่งทำให้แม่หมูค่ะ เข้ามาตอบสั้นๆนะคะ เพียงแค่ว่าอยากเขียนตอบนะคะ แต่กลัวนักข่าวจะเอาไปเขียนต่อ ซึ่งตอนนี้ค่ะ สิ่งที่อยากจะให้ชาวเน็ตให้ทำก็คือ หยุด หยุดการที่จะต้องเข้าไปรุมว่าแม่หมูไปต่อว่าแม่หมูก่อน อยากจะให้ช่วยกันส่งกำลังใจให้กับแม่มากกว่าค่ะ